สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆทุกท่านนะฮะ พาไปดูตะไคร่ พาไปดูดักกระต่ายนะฮะ ดักไว้เมื่อคืนตอนเย็น ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย <laughs> ดักไว้สามผืนเมื่อคืน ไม่เย็น ไม่เย็นหวาน นี่นะฮะ เจ้าของไร่ มาแจ้งไว้เมื่อวันก่อนบอกว่ามามากัดอ้อยใหม่เขาตรงนี้นี่นะฮะ มีรอยกัดอยู่แต่ว่าตัวเนี้ยผมเห็นประจำ แต่นี้ผมไม่ผมก็ไม่ได้มากล้ามาดักเพราะว่า เจ้าของไร่เขา ยังไม่อนุมัติอะไรผมก็เลยปล่อยไว้ ไม่ได้มากวนเขาเช็ดกล้องนะ นี่นะฮะ เนี่ยมากัดที่ไร่นี้นะครับ แต่ผมดักไว้นู้นในป่านู้นเพราะผมเห็นกระโดดข้ามทางอยู่ นะฮะ แล้วก็ทุกคืน แล้วก็มีพวกพวกกันละแวกเนี้ยเขาบอกว่า กระต่ายตัวเนี้ยกระโดดข้ามถนนเป็นประจำเลย นี่นะมันจะเป็นป่า ข่านะแล้วก็มีป่าอ้อย แล้วผมเองผมก็เห็นบ่อยด้วยแต่ผมก็ไม่ได้ดัก เพราะว่าก็ปล่อยมันเพราะว่าไม่ได้ แต่พอลาพอเวลาเจ้าของไร่เขามา บอกว่าให้ไปดักให้ทีกัดหน่ออ้อยใหม่เขาก็เลยต้องมาดักให้เขาเนี่ยนะมันเข้ามาหากินข้างนอกตรงเนี้ยแล้วมันก็กระโดดเข้า เข้าป่าอ้อยป่านี้นะครับ ผมดักไว้ข้างในนะสามผืน เดี๋ยวจะไปดูที่ว่าจะได้ผลไหมจะติดไหม แต่ถ้ามันมีตัวโดดทุกคืนผมว่าก็น่าจะชัวร์นะผมว่าก็น่าจะ น่าจะนะความน่าจะแต่ติดไม่ติดเดี๋ยวก็อีกเรื่องนึง ถ้าไม่ติดก็หรือว่าอาจจะติดแล้วหลุดก็ได้ติดนานเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้มาดู ดูตอนสองทุ่มแล้วก็ อากาศดีๆก็เลยนอนยาวเลย เดี๋ยวลองพามาดูนะฮะ ดักไปเนี่ยสามผืน นู่นไปหากินเด่นนู้น เสร็จแล้วก็กระโดดเข้าป่าอ้อยนี้ กระโดดลักษณะนี้เราก็ดักดักในกลางป่าอ้อยเลยตามร่องนี้เลย เดี๋ยวไปลุ้นกันนะ ผืนหนึ่งไม่หล่นละแน่ๆหนึ่งผืนไม่หล่น ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะยามเช้านะครับ <coughs> เมื่อวานฝนตกมาด้วย ผืนนี้ อยู่ดี นี่เป็นตะไคร่สามสามปีกว่าแล้วนะครับนี่เอามาดัก ไม่ได้เอาเอาเอาอันชุดใหม่มาดัก ยังอยู่ดีนะฮะเดี๋ยวก็เก็บนะครับ ไม่ติดก็เก็บ ก็ดักหนเดียวพอ ติดไม่ติดเดี๋ยวก็แจ้งเจ้าของเข้าไป แล้วข้างในนู้นอีกสองผืนนะครับ พื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นป่าอ้อยนะ ผมเคย เห็นกระโดดข้ามอยู่ ข้างในนี้หนึ่งผืน อยู่ดี ไม่ชนนะครับ ชนไหมตกไหมไม่ตกนะ ย้ำนะนี่เป็นตะไคร่ชุดเก่านะฮะ ยังมีรอยตัดอยู่นะครับ ยังมีรอยตัดอยู่นี่ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะยังเหนียวอยู่นะฮะ ถ้ามันไม่กัดไม่ขาดหรอกตะไคร่ชุดเนี้ย นี่ครับ เดี๋ยวเก็บ แล้วก็ฝั่งโน้นอีกหนึ่งผืน ลุ้นดิผืนสุดท้าย อาจจะไม่ออกนะเพราะว่าฝนตกเมื่อคืน ไหนเนาะ อ้าวหล่นนะครับนี่หล่น รอยชนแล้วล่ะ ตะข่ายหล่นติดไหม อ้าวเรียบร้อย นี่ไง เรียบร้อย ชนแล้วนี่นะฮะถ้ามีตัวก็ไม่ไม่รอดหรอฮะรอดยากครับ ชนปากนี้นะฮะผืนนี้ โอ้โหลอยนานเลยนี่ ลอยดิ้นนานเลยบานเลย โอ้โห นี่ติดแล้วครับ ดิ้นนานมากเลยรอยนี่ลักษณะ รอยปนเลย ติดแล้วครับนี่ครับ <laughs> อ้าว นี่ฮะถ้ามีตัวก็ส่วนใหญ่ก็จะติดนะฮะตอนนี้เราเราเราก็ต้องดู ดูการดักนะครับดูวิธีดัก ดูความน่าจะเป็นนะครับว่าเออมัน มัน กระโดดไปทางไหน กระโดดยังไงกระต่ายตัวเนี้ย นู่นนะฮะเป็นถนนนะฮะ มันไปหากินอยู่ นู่นน่ะ ทันที่ถนนนะฮะเวลาฝนตกก็ออกไปที่ถนนทีนี้ชาวบ้าน ที่เขา สัญจรเส้นทางเนี้ย เขาเจอมัน ทีนี้พอมันเห็นรถมันก็กระโดดเข้าป่าอ้อยเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่น่าจะพลาดนะ กระโดดเข้ามามันก็ แล้วก็ต้องดักแนวเนี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องชนนี่นี่ก็ออกทุกคืนดูลักษณะแล้ว นี่นะครับ ติดนะฮะติดฮะ ติดแบบนี้เลย ติดมัดกลมเลยตัวนี้ไม่กัดนะฮะบางตัวมันกัดนะฮะติดนานๆแล้วกัดตะไคร่ขาดแล้วก็หลุดได้นะฮะบางท่านก็ โทรมาว่าว่าเอ่อปรึกษาผมว่าจะทำไงมันก็ ดักกลางคืนมันก็ต้องแล้วแต่ดวงอะครับ อยู่ที่ถ้าเกิดท่านมาดูได้จังหวะมันก็ได้แต่ถ้าเกิดปล่อยไว้นานๆอะบางตัวมันกัดแล้วมันก็หลุดได้ ครับกับดักทุกชนิดฮะ มีโอกาสหลุดครับมีโอกาสพลาดมันจะไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์หมดหรอกผมบอกไว้ได้เลย มันก็ขึ้นอยู่ที่เราด้วย นี่ครับ ก็ สั่งเข้ามาได้นะครับสั่งแล้วก็ผมก็ส่งเลยนะเพราะว่า ผมมีสต็อกไว้เยอะมากเลยช่วงนี้ จะไม่ต้อง ไม่ต้องรอนานเลย ถ้าจังหวัดใกล้เคียงก็สั่งส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงนะ ถ้าเกิดเป็นภาคเหนือภาคอีสานหรือภาค เอ่อภาคใต้เนี่ยมันก็จะอยู่ไม่เกินสามวันนับจากวันส่งนะฮะจะถึงนะส่งแฟลชเอ็กเพรสนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะฮะ ของก็ขึ้นนะครับ เนื้อตะข่ายนี่ก็ขึ้นมาเรื่อยนะครับขึ้นแข่งกับน้ำมันเลยแต่ทีนี้ราคาผมว่าก็ยังขายราคาเดิมนะฮะผมก็ไม่ไม่ไม่อยากจะขึ้นแล้วครับ ก็เห็นใจนะครับท่านที่ซื้อไปก็ ของทุกอย่างขึ้นหมดเลย แต่ผมก็ขายราคาเท่าเดิมครับผืนละเจ็ดร้อยบาทนะครับสี่สิบเมตรนะฮะสเปคใหม่จะไม่มีรอยตัดนะครับแล้วเป็นแนวตาตั้งนะครับ จะไม่มีรอยตัดแล้วก็ ความยาวสี่สิบเมตรสูงสิบห้าตานะฮะร้อยสำเร็จหรือว่าจะเอาแบบไปร้อยเองก็ได้นะร้อยเองก็หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีเนื้อตะข่ายไปให้แล้วแต่ท่านจะตัดยังไง จะเอาไปทำแบบซิงโค้งก็ได้ไปทำเองนะก็มีเนื้อตะข่ายให้ นะครับสั่งกันมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แอดไลน์เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ เบอร์อื่นผมไม่รับผิดชอบนะครับ เอาเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับเบอร์นี้นะครับหรือว่ายังไงก็โทรมาคุยกันได้นะครับผมรับโทรศัพท์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็บริการหลังการขายนะฮะ ท่านรับของไปแล้วท่านจ่ายเงินกับแฟลชเอ็กเพรสแล้วก็ ดักไม่เป็นหรือว่ายังไงก็โทรปรึกษาผมนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอ้นี่ติดนาน ติด เป็นตัวผู้นะฮะตัวนี้ ครับปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะไม่ปิดโทรศัพท์หนีแน่นอนนะบางครั้งบางทีโทรมา เออถ้าเกิดมันตรงจังหวะผมช่วงผมเล่นดนตรีก็อาจจะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะเสียงมันดังก็เดี๋ยวยังไงก็เราก็โทรกันหลังเลิกเลิกเล่นดนตรีผมก็โทรหา หรือใครโทรมาแล้วผมไม่ได้รับก็เดี๋ยวผมก็โทรกลับอยู่เดียวนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะฮะ ขอบคุณลูกค้าเก่าๆนะครับที่แนะนำลูกค้าใหม่ๆมานะฮะและใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ เป็นเนื้อตะข่ายที่ สั่งเย็บจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นเย็บมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นเชือกเบอร์สิบห้า นะครับ เบอร์สิบแปดไม่ไหวนะฮะ บางท่านอยากได้สิบแปดผมก็อยากจะทำสิบแปดให้นะแต่ราคามันพุ่งเยอะเกินไป ถ้าเกิดผมทำสิบแปดราคาก็ต้องอัพขึ้นมาอีก จริงๆแล้วมันเอาอยู่อยู่แล้วเบอร์สิบห้าเนี่ย ถ้ามันเป็นกระต่ายเป็นชะมดเป็นอีเห็นเป็นอะไรเนี่ยมันมันติดแล้วมันอยู่ ถ้ามันไม่กัดนะ ก็เสี่ยงตรงที่มันกัดแต่ถ้ากลางวันเนี่ยเราดักกลางวันเนี่ย มันไม่ทันกัดหรอก มันติดอะ เราไล่กันเนี่ย ดักกลางวันอะ พอพอติดปั๊บเราก็ถึงตัวแล้ว แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย อย่างตัวนี้ก็รอดโชคดีไปที่มันไม่กัดนะครับ บางตัวมันกัดนะครับ อย่างบางตัวมันกัดขาด นานเกินไปไง ปากมันจะกัดแก๊บแก๊บแก๊บขาดเลยนะฮะ นี่ตาแน่นหนานะฮะ โรงงานเย็บจะแน่นหนามาก ติดแล้วมันจะไม่รูดนะฮะ จะติดอยู่อย่างนี้เลย ครับ อ่ะ เดี๋ยวเก็บ ก่อนนะฮะ เพราะว่า ถือโทรศัพท์ออกมาคนเดียว ไม่มีคนทำคลิปให้ เมื่อวานตอนดักก็ลืมเอาโทรศัพท์มาว่าจะทำคลิปตอนดัก เมื่อเย็นก็เลยก็ดักฝนก็จะมาก็เลยรีบดัก ติดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวแกะก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ